มาแล้วครับ ปตท.แม่ริม มาแน่นอน นะครับ ผู้นำทางจัดครับ ปานพมาแล้วครับ ปานพมาแล้วครับ โอ้โห มาแล้วครับ เวียนเซอร์วิสนี่ครับ สายเดียวนี่เส้นหางดง สายใต้สายแข็ง แข็งกึ่งลึก เอาชัย เอาชัย โอ้ ชัยมาแล้ว ลูกกระจอกว่ะ ชัยว่า โอ้เฮ้ย เพียบ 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 โอ้โห จีน แต่จีนว่ะ เออ
แต่ว่าตอนนี้ฝนมันตกครับผม โอ้โห นี่ครับ ไงครับ 130นะครับ230นะครับ อันนี้ยังไงครับอันนู้นยังไงครับ ไอเอกขึ้นได้ไงเนี่ย ผมขำอยู่ฮะน่ะ โอ้โห ไม่ไหวครับไอเอก มันขึ้นได้ไงเนี่ยห้องเลิกแปะเลิกป่า ก็ติดออก หน้าผู้ขึ้นมารอดนะครับผม นี่ครับ แค่นี้นะครับมาครับตอนนี้มาอีกคันหนึ่งแล้วครับดูว่าจะรอดหรือเปล่าครับ มาครับไอ้แชมป์มาเลยครับ มาครับเอาแล้วครับมา ว้าว CRF ครับ
807ได้ดาว
มาครับโอ้โหชิวๆครับ CRF โอ้โห อันนี้ต้องให้ใครขับให้เนี่ย นี่ครับ ตอนนี้เรากำลังลงไปช่วยเขานะครับผม ลงไปช่วยครับ นี่ กำลังเดินลงไปช่วยครับ นะได้ยินเสียงไหมครับ สุดๆเลยครับนี่โห อันนี้แค่เดินยังลื่น แค่เดินยังลื่นนะครับ ไอ้กี่กิโลครับโอ้โหไปแล้วครับโดนแน่ ไปไปไป ไปแล้ว เป็นไงบ้างครับ450ขึ้นไหวไหมเนินนี้ นี่ครับฝน ตกแบบแกล้งกันเลยนะครับ เป็นไงครับ อันนี้ทิ้งยานพาหนะแล้วครับ เอาครับปึ๊บ อันนั้นครับลายานแล้วครับสละยานแล้วครับโอ้โห อันนี้ยังไงครับ ยังไง ยังไงครับยังไง โอ้ แค่ขนาดฝนไม่ตกก็ยังขึ้นไม่ได้นะครับ ฝนมาตกแบบนี้นะครับเรียบร้อยทีนี้เนี่ยครับนั่งยาวเลย นู่นครับอันนั้นก็ขึ้นลายนู่นครับลายใครลายมันครับผม เป็นไงครับ ถึงตรงนี้ครับนี่ครับ ชัก2ชัก3นะครับผมยังไม่ไหวครับชัก4นะครับผมรถคันนี้ สุดยอดครับผมต้องชัก4นะครับ ชัก2ชัก3ไม่ไหวแล้วครับชัก4อย่างเดียวครับ โอ้นั่นขึ้นลายนู่นได้นะครับผม CRF ครับ250ครับเป็นไงครับ ถ่ายคลิปเนี่ยไปลงไปเลย เอาได้ครับได้ครับได้ครับมาแล้วครับมาแล้วครับ นี่ครับโอ้โห อันนี้250นะครับกี่แรงมาครับ46แรงมาครับผม อันนี้กี่ชักครับทำชัก ครับผม หนึ่งชัก สองชัก สามชัก สี่ชัก ห้าชัก หกชักครับผม จะขึ้นได้ต้องมีหกชักนะครับ นี่ครับ จะขึ้นได้ต้องมีหกชัก ไหวไหม ไหวไหม มาครับ เจ็ดชักแล้วครับผม ตอนนี้ครับ เอาครับ มา ยกก้น ยกก้น มาครับ ได้แล้วครับ มา มา นี่ครับ โอ้โห ไปครับ ชักครับ ไม่รู้ครับตอนนี้ นี่ครับ คันเดียวครับ CRF โหดไม่โหดถามใจดูนะครับผม มาครับ ว้า เรียบร้อยครับผม ไปได้ครับ นี่ วันนี้นะครับ เจ้าถิ่นนะครับผม นี่ครับ เจ้าถิ่นนำทางครับผม นี่ครับ ขึ้นมาครับ เดี๋ยวดูว่ามีใครจะขึ้นมาได้บ้างนะครับผม เย้ เดี๋ยวมาเจ้าถิ่นนำทาง ตอนนี้ติดแล้วนะครับ ติดแล้วนะครับผม ตอนนี้นะฮะ นี่ครับ จะมีใครติดอะไรที่ไหนบ้างครับผม นี่ครับ นี่ครับ มาครับ นำหน้ามาแล้วครับผม เย้ นี่ครับ ไงครับ ไงครับ นี่ครับ โอ้ เสี่ยเอ็มนะครับ โย้ โอ้โห บุญโขบุญลาวามานะครับ โอ้โห โชว์สเต็ปนะครับผม อันนั้นติดอยู่ข้างล่างนู่นครับ ทำอะไรกันครับ โอ้โห สุดๆ นะครับผม บอกว่าขอโหดๆ ครับ โอ้โห เดี๋ยว นี่ โจต้นไม้ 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 นี่ครับผม เนินแรกนะครับ เจ้าถิ่นว่าอะไร อะไรนะ เนินรับแขกนะครับ เนินรับแขก เอ้า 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 เอ้า
อันนี้ครับน้อง รับแขกพี่บน
อ้าว จบแล้วครับ จบแล้ว อันนี้เนินรับน้องนะครับ รับแขก รับแขกอยู่ตางบน โอ้ย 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 อะไรเนี่ย
โอ้ย ช่างเว้น
อะไรเนี่ย เหล้าแฮงไปหน่อย เหล้าแฮงไปหน่อย
เนี่ย เนี่ย
ไป ช่วย ช่วยยก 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 นู่นครับ บุญโคบุญเหล่ามาแล้วครับ พี่ตังไงอะ โอเค มา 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 ฮู้ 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 นี่ครับ โอ้โห สุด สุด สุดยอด สุดยอด เอาแล้ว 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 เอาผ่านนี้ไปอ่ะ เอาแล้วเอาแล้วลงหลุมเลิกแล้ว โอ้ปิดตาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว มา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  เอาได้ยังไงเข้ามาโค้งกันแล้ว เอานั่นก็เฟืองก็ตรงนั้นแล้ว เอาแล้วนะครับ สายวิบากนะครับผมอันนี้เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น ไอ้แซมไอ้แซมขวางกันไว้ขวางกันไว้ เอารถขวางกันไว้เลย ไอ้แซม เฮ้ย เปิดบอกว่าเอารถขวางกันไว้เลย เอาขวางกันเลยขวางกันเลย เอาขวางกันเลย <laughs> อันนี้อย่างไรเนี่ย อย่างไร อย่างไร เอาครับอันนี้อะไรครับอันนี้บุญโคบุญเรานะครับ เอาครับเอาเข้าไป
พิศวงครับ
ไปชักสักหนึ่งสักสอง เออนี่ครับ มันบอกก็ปิดตากันไว้ ยอมยังยอมยัง ยอมหรือยังยอมหรือยังเอาบุญโคยนั่นน่ะ โอ้เรียบร้อย เอาครับมาครับ เอาแล้ว ได้งูแล้วครับ ได้บุญโคง ยอมแล้วยอมแล้วเชือกเชือกขอเชือกหน่อย ขอเชือกหน่อยขอเชือกหน่อย ยอมแล้ว ว้าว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 โอ้โห โอ้โหนั่นยังไงน่ะ โอ้ เสียงมันโหดเกินอ่ะ
อ้าวโดนแล้ว
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับมาได้ครับโอ้โห อันนี้ยังไงครับ <laughs> ยอมแล้ว ยอมแล้วครับยอมแล้ว ไอ้อันช่วยดันกันหมอ ช่วยดันก้นกันหมอ เอายอมแล้วอ่ะเอามา ยอมแล้ว มาเลย ยอมแล้วครับยอมแล้ว นะ มาเลย มาเลย ดึง ยอมครับ ขอเชือกครับ เชือก เชือก ขอเชือกครับ เชือก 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 ได้แล้ว ได้แล้ว ได้โจมแล้ว ครับ นี่ครับ ชักครับผม ชักอีกแล้วครับ นี่ครับ ชักอีกแล้วครับตอนนี้ ไปเอาไหนมาน่ะ เอาเลย เอาเลย ยกเลย ยกเลย ยกโช้คเลย ยกโช้คเลย มันจมหนักขนาดอะ
มันต้องถึงหน้า
โอ้ ติดแล้ว โอ้ย เหยื่อรายต่อไปครับผม มาแล้วครับ นิ่มๆ เนิบๆ เจ้าถิ่นครับ เจ้าถิ่น เจ้าถิ่นครับ โอ้โห มาแล้วครับ เอาแล้วครับ เอาแล้ว เจ้าถิ่นครับ เจ้าถิ่น โอ้ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ รายนี้ เอาแล้ว ขจาย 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 ขจายยก ขจายยก เร็ว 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 เอา ควันออกแล้ว ยอมยัง ยอมยัง โอ้ อันนั้นอะไรเนี่ย บุญ บุญโน่นละ
เส้นทางใหม่เหรอ
เส้นทางใหม่ เส้นทางใหม่ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ นี่ครับ เส้นทางใหม่ครับผม เรียบร้อยครับ ใครว่าไม่โหดนะครับ นี่ครับ โอ้โห
มันโดนขวดเบียร์
อ๋อ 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 ไปได้แล้วครับ ว้าว 150 ครับ เรียบร้อยครับ ทุกรายครับผม อันนั้นก็นู่นครับ อะไรกันครับน่ะ โอ้โห อะไรครับ อะไรครับ มาครับ ฝุ่นลงมาแล้ว เจอตรงนี้แน่นอนครับ แน่นอนครับ เรียบร้อยครับ เอานี่ครับ โอ้โห อ้าว วู้ สู้ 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 เชียร์หน่อย เชียร์ เชียร์ ขอเชียร์หน่อย อ้าว สู้ เฮ้ย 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 เอา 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 แล้วละรถนี่นะ แล้วแน่นอน เอาแล้ว เอาแล้ว ชั่วโมงเนี่ย มันบ่มีตังค์เลี่ยงแล้ว
อันนี้ไปได้ครับ
เอาตางปู๊นเลย เปิดข้ามมาเลย ว้าว สุดอะ สุดอะ วู้ วู้ นี่ครับ ไม่ใช่ว่าตื้นๆ นะครับ ขอนไม้สองอันนะครับผม นี่นะครับ ยังไงต้องโดดให้ข้ามนะครับผม ไม่มีทางเลี่ยงครับ ต้องโดดอย่างเดียวครับผม ไหลฮั่น ไหลฮั่น เออ วู้ มันบ่มีตังเลี่ยง โดดอย่างเดียวเลย เปิดเลย เออ ไป ไป ขับไปเลย มาแล้วครับ ไม่มีทางข้ามนะครับผม นี่ครับ นี่ตัวอย่างครับ โชว์ให้ดูครับ โอ้ย มาแล้วครับ ช่างวิทย์ครับ เปิด เออ โอ้ยยะ นักแข่ง นักแข่ง เปิด เรียบร้อย
ปิ๊กไปไหน ปิ๊กไปไหน
เออ เอาไป เอาใหม่ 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 ผมยังข้ามมาได้อะ ตะกี้ โอ้ ผมยังข้ามมาได้ตะกี้ มา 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 มาเลย นี่อ่ะ นี่กะ นี่ของแต๊เนี่ย สบายมาก โอ้โห สะใจแล้ว โอ้ มา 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 มา
ยังไปเมินแล้ว บ่กล้าขับอ่ะ
เปิดเลย โอ้ย
โอเค โอเค โอเค
รอครับ รอ รอ เฮ้ย สบายมาก เรียบร้อยครับ นี่ครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้ย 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 สุดอ่ะ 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 นี่ครับ ไอ้กี้ครับ ไอ้กี้ครับ ไปครับ สายห้าครับ เย้ เฮ้ย เนี่ย แหละ สลิงขนาดเนี้ย สลิงขนาดเนี้ย ซีโร่ครับ โอ้ สบายมาก เบาๆ เบาๆ เลย เลย เอาเลย วู้ย ยะ
แต่คืนนั้นลูกพี่ไปไหนมากันครับ อะหยังมากิ๋นข้าวหิวขนาดนี้ ฮะ ดูขนม ข้าวบ่ได้กิ๋น อาจ๋ารย์เอ๊ะเหรอ ไปด้วยกั๋นนะ โอ้ ต๋ายแล้ว เฮ้ย ข้าวบ่ได้กิ๋นนะ โอ้ ต๋ายแล้ว ลูกพี่ กิ๋นขนมติ๊กๆ อะ ต๋ายจ้ะ แน่ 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 ก็จะว่าเฮ้ย เนี่ย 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 โอ้ มานี่คนละ นี่ นี่ สายแข็งคน อยากช่วย กิ๋นนม กิ๋นข้าว กิ๋นข้าว ไปแล้ว แก้วต้องเป็นห่วงครับ กิ๋นข้าวแล้วครับ โอ้ เออ อยากเข้า มีอากาศเมืองใหม่นะ ครับ พิซซ่าปานกกากหมู ยังมีปานกครับผม โอ้โต้ ซาจีน ซาจีน หมูย่าง หมูย่างก็มี วันนี้เจอกันบนดอยครับ เพียบเลย เพียบเลยครับผมวันนี้ จ่าดาวครับ จ่าดาว จ่าเอกครับ เจอกันครับวันนี้ เนี่ย จ่าเอกบอกว่าลุยครับวันนี้ ลุย ลุย มา เจอกันครับผม เย็นนี้แน่นอน 100% 100% ครับ จ่าดาว เนี่ย ลูกพี่ใหญ่ แล้วคุณรู้ไหมว่าที่นี่ที่ไหน
ผมยังไม่รู้เลยว่าผมอยู่ที่ไหนตอนนี้ เดี๋ยวคุณมาดูกัน
โอเคครับ